ไม่ได้เขาจะเจริญเขาก็เจริญเขาจะเสื่อมเขาก็จะเสื่อมเป็นไปตามวาระของเขา แต่เราห้ามใจของเราได้ห้ามใจของเราไม่ให้ไปอยากให้เขาเจริญหรือไม่ไปอยากให้เขาเสื่อมได้ พอเราไม่มีความอยากแล้วในใจเราใจเราก็จะเย็นใจเราก็จะสบาย ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนกับการเจริญกับการเสื่อมของสิ่งต่างๆที่เรามาเกี่ยวข้องด้วย ใครจะอยู่ใครจะไปเราก็ไม่เดือดร้อนเขาจะอยู่ก็อยู่ไปเขาจะตายก็ปล่อยเขาตายไปห้ามเขาไม่ได้ ใครเขาจะชมเราเราก็ห้ามเขาไม่ได้ใครเขาจะด่าเราเราก็ห้ามเขาไม่ได้ สรรเสริญนินทา ก็เป็นเรื่องของธรรมดาของโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของโลกนี้แล้วว่ามันเป็นโลกของไตรลักษณ์ของอนิจจังไม่เที่ยง ของอนัตตาเราควบคุมบังคับไม่ได้ห้ามไม่ได้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่เราสามารถอยู่แบบไม่ทุกข์กับมันได้ถ้าเรารู้จักวิธีอยู่เฉยๆได้อยู่เฉยๆแล้วมีความสุข ดังนั้นสิ่งที่เราตอนนี้ขาดกันก็คือขาดการฝึกจิตใจของเราให้อยู่นิ่งๆเฉยๆอย่างมีความสุข เราต้องมาฝึกกันด้วยการมาบวชชั่วคราวกันเช่นวันพระวันนี้พระพุทธเจ้าสอนให้ชาวพุทธเราเข้าวัดไปถือศีลแปดไปฝึกสติไปนั่งสมาธิ เพื่อทำจิตใจให้สงบให้เย็นให้สบายให้มีความสุข พอจิตใจสงบเย็นสบายมีความสุขแล้วจิตใจก็จะไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะดีหรือจะชั่วมันจะไม่สามารถมา กระทบกระเทือนหรือมาทำลายความสงบ และความสุขที่ได้จากการปฏิบัติจิตตภาวนานี้เลย ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราเพียงแต่ได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว เอาไปพิจารณาไม่ลืมแต่เวลาเจอเหตุการณ์จริงๆเราก็ทำใจไม่ได้ เวลาเจอความแก่เราก็เศร้าเจอความเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เศร้า เจอความตายเราก็เศร้า เพราะเราไม่สามารถควบคุมความอยากของเรา ความอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายของเราไม่ได้ควบคุมไม่ได้เพราะเราไม่ฝึกจิตกัน เราต้องมาฝึกจิตฝึกสมาธิมานั่งเฉยๆทำใจให้นิ่งเฉยๆไม่มีความรู้สึกอยากได้อะไรอยากมีอะไรอยากเป็นอะไร ถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้แล้ว นะ เวลาที่เราไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆนี้เราจะไม่รู้สึกเดือดร้อนแต่อย่างใด นี่คือปัญญาขั้นที่สามปัญญาขั้นที่สามนี้ต้องมีทั้งความรู้เกี่ยวกับความเป็นจริงของโลกว่าโลกนี้เป็นโลกของความไม่เที่ยงแท้แน่นอนโลกของอนิจจัง มีเกิดมีดับโลกของอนัตตาควบคุมบังคับมันไม่ได้ห้ามมันไม่ได้ อันนี้เป็นปัญญาเป็นความรู้ที่ต้อง มีการสนับสนุนด้วยการปฏิบัติสมาธิคือการฝึก